ອໍ <coughs> ຝົນຕົກໜັກຂະໜາດ. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນຄອງເນາະ ເປັນໄອ້ຄອງຊົນລະປະທານນະ ແບບຕາມໂຊນຕາມນັ້ນ. ດຽວເບິ່ງກ່ອນ ມີຄວັນໄຟອອກມາແລ້ວວະ. ດຽວເບິ່ງກ່ອນວ່າໄຟເດ້ເນາະ. ຝົນຕົກໜັກໝົດຄືນເລີຍນະ ຕັ້ງແຕ່ມື້ວານນີ້ ມື້ວານນີ້ກັບມື້ນີ້ໝົດມື້ເລີຍ ຕົກແຮງຂະໜາດ. ດຽວເຂົ້າມາເບິ່ງປາເນາະ. ได้ไหมพี่ ได้ไหม
น้ำแรง
น้ำแรงอีกแล้ว ไหนวันนั้นไปไหนอะ ผมตามไปหาไม่เจอเลย
โอ้
<laughs> ได้ไหมวันนั้น ได้ไหม
วันนั้นได้อยู่ กุ้งแม่น้ำตัวขนาดนี้ได้นะ
โอ้ กลางมา
กล้ามยาว
อันนี้รออะไร รอน้ำเหรอ หนาว ลงไปแล้วเหรอ
อยากถ่ายไปด้วย ไม่สู้เลยเนี่ย น้ำมันแรงหว่านไม่ได้แล้ว เททิ้งหมดเลย
เออ
เช้ามันสาแล้วนะ เมื่อเช้าเนี่ย น้ำขึ้นแล้ว
อ๋อ
ไม่ น้ำขึ้นขนาดนี้ น้ำขึ้นแล้ว ขาลงเอาเข้านี่วันนั้นเข้ายากนะ ถ้าปลามันเข้า มันเข้าฝั่งนะ ปลามันเข้าฝั่ง ตัวไม่อยู่นี่ มัดไว้อะ มัดไว้กับต้นหญ้าเอง
ไหนได้กี่ตัวแล้ววันนี้ ไม่ได้ ยังไม่ตัวเลย
เฮ้ย วันนี้สามสี่แหเลย
ไม่มีตัวเลยวันนี้ ครับ เอาเลยครับ เอาเลย ไม่เอา พักหนาวอยู่ พักหนาวอยู่
ข้าวต้ม ข้าวต้มสุรินทร์
โต น้ำแห้งขนาด ปลามันขึ้นกระดักกระดอนั่น โอเค ทำไรพี่ ปลา เบิ่งเพิ่นลงไปยามโบนเนาะ ยามมอง ได้อยู่บ่ ทำอะไรอ่ะ
หาตะไคร่
อ๋อ ไอ้พี่เขาหาตะข่ายอยู่เนาะ ใส่ตะข่ายไว้ แล้วสงสัยน้ำซัดไปแล้ว สงสัยน้ำจะซัดไปแล้วนะครับผม เนี่ย เจอแล้วนะ
โอ้ น้ำกินทุกคนเลย โอ้ พอแล้ว
อ๋อ นั่นน่ะติดอยู่
เดี๋ยวไปพร้อมกัน
<laughs>
เดี๋ยว
โอ้ น้ำไหลแฮงขนาดเนาะ
กินน้ำแล้ว ได้กินน้ำแล้ว ถึงแล้ว
<laughs>
อร่อยจังเลย อุ้ย ไป
โอ้ ได้เยอะอยู่นะครับผม ได้หลายอยู่ ได้หลายอยู่เนาะ
โอ้ย ด่างใหม่เมื่อวานเอง
<laughs>
ขาดหมดเลย น้ำพัด
โอ้ เนี่ยครับ ปลา นี่ปลาอะไรเนี่ย
ปลาขาว
ปลาขาว
เออ
ได้กี่ตัว
10 ตัวมั้งนี่ ได้แล้ว
อ๋อ ได้แล้วนะ จะทอดแล้วนะครับผม
เพิ่งใส่เมื่อกี้เอง
อ๋อ ไหน
ถ้าใส่ข้ามคืนก็ได้เยอะอยู่
ไป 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 ไปเลย
ใส่ข้ามคืนถึงจะได้เยอะ ใส่เมื่อกี้เอง ใส่ไม่ถึงชั่วโมงเลย กลัวมันพัดตะข่ายหนี ตะข่ายซื้อเมื่อวานนี้ <laughs> น้ำมันแรง น้ำมันแรง ได้ทอดแล้ว ให้เด็กน้อยกิน
บ้านเลย
หลุดนะนี่ เมื่อกี้นี่หลุด
ฮะ
หลุด
หลุดเหรอ
เพราะว่า
เอาหลุดเยอะเลยนะ
เนี่ย
เออ มันติดนิดเดียวนะ ใช่ ใช่
มันติดนิดเดียว เวลาเราดึงมามันจะหลุดทันทีเลย ติดเยอะอยู่เมื่อกี้นี่ สลัดนิดเดียวมันไม่ได้ มันตกเลยแหละ แบบเนี้ยมันจะตกทันทีเลย
ติดนิดเดียวนะ ตามันเล็กไปเปล่า ถ้าตาใหญ่กว่านี้ก็ไม่เข้าแล้วนะ ใช่ไหม
ขนาดนี้ ตาใหญ่ ตาพอดี
มันพอดีเกาะอันนี้มานะ
มันกำลังติดพอดี มันกำลังติด ถ้ามันติดนานกว่านี้มันก็ตาย เน่า โอเคแล้ว
โอ้ ถือว่าสุดยอดนะ ก็ได้หลายอยู่ เราหาก็ใส่แป๊บเดียวนะ ใส่แป๊บเดียวก็ได้หลาย ส่วนมากจะเป็นปลาขาวเนาะ ปลากำลังมีทอด กินแซ่บไปแล้วปลานี่นะพี่น้อง กินอร่อย กินอร่อยใช้ได้นะครับผม